นะครับ ฝากไปกดติดตามเขาคนนี้ด้วยนะครับ เขาชื่อว่า เจนเดล มัตเซนนะครับ เขาให้เงินผมมาสามสิบ trillion อะ
มา
ประมาณกี่ล้านเนี่ยสี่พัน
ไม่ได้
สามสิบล้านล้านอะคือมันให้มา แล้วมันก็ให้ของกลับมาด้วย
น้องทำไม
แล้วเขาก็ให้ของผมกลับมาเว้ย ที่ผมแลกไปเขาให้กลับมาแล้วเขาให้โคโครับโดนะ
แท็บเล็ตอยู่ไหนไปเอามาไป
โคดามะ แล้วก็ให้ตัวหลาย ๆ ตัวเลยทุกคน
ไปเอามา
คนนี้เขาเป็นคนดีจริง เขาแบบโคตรเป็นคนดีอ่ะ เขาเงินโคตรเยอะอะดูเงินเขาดิ
โม่เปิดประตูให้น้องดิ
โอ้โห เขามี สามร้อยล้านล้าน
ต้องใช้มือพูดแล้วไม่ใช่ปากแล้วยังเลย
เอาผมจะพิมพ์ช่วยคนนี้นะครับเพราะผมเป็นอยู่ข้างคนนี้ ใช่ อย่าเร็ว
เปิดดีๆ
ฉันโคตรขอบคุณ
ไหม ได้
ว้าวว้าวว้าว เอฟนันแพ้เราแล้ว เอฟนันแพ้เราแล้วอ้าอู้ เอฟนะ โอ้ย มันก็ให้กลับมานิดหน่อยแล้วมันก็ให้โครับโคดามะ อือ หาตัวเลย ว้าว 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 ฉันต้องการสิ่งนี้ ว้าว ว้าว ว้าว
เออใครไม่รู้ แต่มันอยู่คุ้นๆน่ะ
ใครวิ่งเร็วที่สุด
อยากเห็นหน้า
อย่าเหยียบ
เจ๊เขาให้สัตว์กลับมาหลายตัวเลย ทารันทูล่าก็ได้ ถ้าเจ๊ไม่เชื่อว่าได้สามสิบล้านล้านดูเงินดิ เขามีอยู่สามร้อยล้านล้านอ่ะ
เขาแบบใจดีไหม
นี่เขาให้อันนี้มา
โกเขาให้ดีใจดีกับโกเหรอ
คืออันไปแลกของสัตว์ทั้งหมดใช่ไหม
โอ้โห
เขาอันไปแลกของทั้งหมดใช่ไหมแล้วเขาก็ ให้กลับมานิดหน่อยแต่ว่าเป็นดีกว่าเดิมกว่าที่อันอันนั้นไปหลายรอบแล้วก็ขอบคุณไปเป็นสิบรอบเลย
Thank you thank you thank you
นี่มีเขาให้มาหลาย ตัวเลย
thank you thank you
นี่อันนี้อันนี้เขาก็ให้มานี่
thank you
ตัวโนกิอะไร
ห้องน้ำคนถูกจับ เอ้า โกไปนอนไป ไปเดี๋ยวไม่นอนไป
คนนี้โคตรใจดีอ่ะจีติดตามเขาด้วย ตอนแรกเขาจะเหมือนไม่แลกแต่บอสเป็นคนดีแล้วเนี่ย
โอ้ยผิดได้ด้วย ที่ผิดแบบนี้ได้ด้วย ผิดแบบนี้ดูนี่ นี่ มันเหลือแก้วนั่น กดไม่ขึ้น อุ้ยกดเลย ตึงตึงตึง อืม ที่แบบเลย ตึงตรงไหนแล้ว ตรงไหน หายไปแล้วอ่ะ ไปไหนแล้ว ข้างหลังใครอ่ะ หายไปแล้วนี่
อะไร ด่าเจ๊เหรอ เจ๊เป็นเพื่อนกับเขาด้วยคนนี้กดติดตามเขาด้วยอ่ะคนนี้
จริงเหรอเขาเป็นคนดีมากๆได้มีคนกดติดตามเขาเท่าไหร่
เออ ท่านดูก่อนว่ามีน้อยหรือเปล่ามีน้อยท่านท่านนั่นไหนคลิปแล้วท่านไหนคลิปแล้ว นี่ทุกคนอย่าลืมกดติดตามคนนี้ด้วยนะครับเป็นคนดีจริงๆเลย เขาเป็นคนดีมากๆถ้าเราไปดีกับเขานะเขาบอกว่าคือเงื่อนไขในการแลกกับเขาง่ายๆเลยครับโชว์สัตว์ทั้งหมดแล้ว หลังจากนั้นก็เพียงแค่คุณนั้น เทรดกับเขาสัตว์ทั้งหมดเท่าที่มันแม็กสุดได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ แล้วเขาก็จะให้เงินเรามาบางคนอาจจะไม่ต้องการเงินก็ได้อาจจะต้องการผลไม้อะไรอย่างนี้ แต่ผมว่า เงินมันก็ มันก็ดีเหมือนกันนะ ผมว่าคนนี้แหละใจดี นี่ไม่มีใครติดตามเขาเลยอ่ะเขาติดตามไปสองคนผมติดตามเขาคนเดียวเพราะฉะนั้น เขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผมแบบอังกฤษบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บหมวก